สวัสดีค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่เสริมนะคะ ร้อยแปด ร้อยแปดดูเลดี้ดูเดลี่นะคะ แต่ละมื้อแต่ละ day นั่นเอง มาดูว่าวันนี้นะคะ วันนี้วันนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้ ไพ่อยากบอกอะไร อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับ higher self ของคุณนะคะ หรือว่า ดวงภายในของคุณ ดวงภายใน จิตวิญญาณภายในของคุณ ขอสามใบนำทางอยากให้รู้เรื่องอะไร จะได้เปิดเสริมนะจ๊ะ ว้าว เซอร์ไพรส์นะคะ กดแปดหนึ่งมารัวๆ ของขวัญกำลังจะมาค่ะ อืม ชิ้นใหญ่ด้วยกำลังจะได้รับนะคะ ของขวัญชิ้นใหญ่ มีการ healing เกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังจะ แต่บำบัดนี้มันมีรอยยิ้ม น่าจะแบบว่า take care ดูแล yourself หน่อยนะ นอนพักผ่อนแล้วก็ไปนวดไปทำกายภาพนะคะ หรือว่าสปาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ชีวิตเนาะ เลิศแท้ อีกหนึ่งใบอยากจะให้บอกเรื่องอะไร yes get idea อ่ะ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ไพ่ เปิดเสริม สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ บอกเลยว่าคุณกำลังจะได้ของขวัญ คุณกำลังจะเข้าสู่คำว่าฉันรักตัวเอง นะคะ คุณจะมีไอเดียอะไรบางอย่างบรรเจิดเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันปิ๊งปังมากๆเลย เลิศมากนะคะ ชอบมากๆเลย ชอบให้ลูกดวงดวงดี <laughs> โอเคค่ะ เริ่มกันเลย สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ เลิศนะคะ คุณกำลังจะได้ของขวัญ คุณกำลังจะเข้าสู่การบำบัด คุณจะกำลัง คุณกำลังจะ get idea ค่ะ โอ้โห ฉันรู้แล้วค่ะ ของขวัญนี้ มาจากจักรวาล เป็นหนึ่งเหรียญนะคะ ที่ฟาดลงมารัวๆค่ะ พูดอย่างนี้เลยแล้วกัน เป็นหนึ่งเหรียญที่เปิดได้หลายใบมากๆนะคะ ใครนะคะ ที่ติดตามช่องนี้ช่วงนี้ขอให้รวยๆ ขอให้ปังๆนะคะ หนึ่งเหรียญมา สิ่งที่คุณจะได้การแต่งงานของขวัญชื่อเสียง โชคลาภหล่นมาใส่หน้าตักแบบไม่คาดฝัน บิ๊กมากๆ เห็นไหมกล่องไม่ใช่กล่องเล็กๆอ่ะ อืม สาธุ รวยๆ ขอให้จับเงินล้าน นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้เงินล้านปังๆนะคะ อัศวินถือคทานะคะ คุณกำลังจะมีแบบว่าข่าวดีค่ะ เกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องงาน อาจจะได้แบบขึ้นเงินเดือน อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยก็ได้ ซึ่งก็อาจจะเป็นหนึ่งในไอเดียของคุณ Five of Swords ขึ้นมา มีบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับไอเดีย เพราะว่าดาบคือความคิดนะคะ Five of Swords คือการที่คุณจะฉวยโอกาสบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีในวิกฤตในโอกาสในช่วงสภาวะที่นั่นคุณจะมีพลังนะคะ คุณจะมีความครีเอทีฟมีไอเดียสร้างสรรค์เกิดขึ้น ทำให้สถานการณ์ที่เฮ้ยมันไม่น่าจะจับ แต่คุณสามารถที่จะจับหรือว่า take action กับมันได้ มันเป็นไอเดียที่ผุดขึ้นมานี้เอง นะคะ คนอื่นอาจจะไม่ให้ความร่วมมือคุณ หรือว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้มองเห็นตรงนั้น แต่คุณมองเห็นตรงนั้นจากไอเดียที่คุณมีค่ะ เลิศ โอ้ The Chariot นะคะ ขึ้นมา ไม่แน่ใจนะคะ หลายคนก็อาจจะแบบว่าออกรถป้ายแดงก็ได้ มีเกณฑ์ได้รถ นะคะ มีเกณฑ์ได้ของชิ้นใหญ่ของที่มีค่า มีเกณฑ์ได้รถ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทาง การเดินทางให้โชคนะคะ เออ เลขรถให้โชคก็ได้นะ เลิศแท้ Ten of Swords นะคะ Ten of Swords เกิดขึ้นเนี่ย เป็นช่วงจังหวะเวลาที่สุขภาพของคุณนะคะ คุณเป็นอะไรมาหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นอะไรมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงแห่งการบำบัด นะคะ แต่ในนี้ไพ่บอกขึ้นว่าคุณทำงานหนักเกินไปค่ะ เออ เหนื่อย บางคนก็เกี่ยวข้องกับกระเพาะนะคะ ตรงช่วงแบบ จักระที่สามก็มีนะคะ มันจะทำให้ถ้าคุณถูกบล็อก ไอเดียของคุณก็จะถูกบล็อกไปด้วย ดังนั้นบำบัดจักระที่สามนะคะ หรือว่าดูแลในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้ของตัวเองดีๆนะคะ ดีท็อกบ้างเมื่อมีโอกาสเนาะ มาดูไฮไลท์ให้คุณหน่อยนะคะ ก่อนที่จะจบแบบปังๆนะคะ ไฮไลท์ how to ของคุณหน่อย ว้าว The World ค่ะ เซอร์ไพรส์มากๆ The World เป็นไพ่ที่ดีมากๆ สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการโปรเจกต์ แม้แต่การเดินทางทุกอย่างจะสำเร็จนะคะ เกิดขึ้น คุณมีเกณฑ์เดินทางแน่นอน นะคะ มีโอกาสได้เดินทางแน่นอนภายใน เออมีตารางเดินทางขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาจะไม่บอกว่าภายในตอนไหน แต่การเดินทางของคุณที่วางแผนไว้ที่นึกไว้จะสำเร็จค่ะ มีโอกาสได้เดินทางจริงๆนะคะ ไปไกลได้ถึงต่างประเทศเลยทีเดียว Eight of Swords ขึ้นมาจงออกมาจากความกลัวนะคะ เพราะความกลัวนี้มันจะบล็อกทุกอย่างของคุณ บล็อกแม้กระทั่งของขวัญที่จะเข้ามา แล้วก็บล็อกแม้กระทั่งไอเดียของคุณนะคะ จงกล้าที่จะออกมาจากแบบ free yourself ออกมาจากอะไรที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ นะคะ move on ได้แล้ว นะคะ หลายคนหลายท่านไม่กล้า move on จากจุดจุดหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวด ไม่เห็นคุณค่าคุณด้อยค่าคุณนะคะ คุณไปคุณไปได้ไกลกว่านั้น นะคะ Six of Swords ออกมาบอกเลยว่า คุณกำลังจะ move on ต้องตัดใจต้องแบบว่า ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองแล้วนะ อย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่คุณทำบางคนก็น่าจะมีการแบบว่าเฮ้ยได้งานที่ดี เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ถ้าคุณไปสมัครงานคุณก็จะได้งาน ใครที่รอคอยงานจะได้งานนะคะ ยินดีด้วย เป็นช่วงที่ปังมากในเรื่องของความคิดไอเดียทำให้คุณสามารถทำอะไรได้บรรเจิดถึงขั้นมีชื่อเสียงได้เลยทีเดียว ไปสุดท้ายเลิศ โอ้ยตายแล้ว กดหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาต้องหนึ่งขึ้นอีกแล้วอ่ะ ต้องหนึ่งขึ้นอีกแล้วค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งขึ้นมานะคะ ก็เลขของจักรวาลมามา confirm คุณนะคะ นี่เป็นไพ่ The Victory Card บวกกับมงกุฎที่อยู่ตรงนี้คือคำว่าสำเร็จนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะกระทำอะไรใดๆก็ตาม ความสำเร็จมันเกิดขึ้น คุณมีปัญหา คุณจะเจอแนวทางในการแก้ปัญหา คุณจะเจอวิถีทางที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ แต่แน่นอนนะคะ ทุกอย่างเปิดทางให้คุณ แต่มันจะเกิดขึ้นได้ แม้แต่ปาฏิหาริย์โชคลาภชื่อเสียงทุกอย่าง นะคะ คุณจะต้อง take action นะคะ มันถึงจะมี reaction ขึ้นมานะคะ ดังนั้นไปให้สุดค่ะ เพราะว่าความสำเร็จนะคะ อยู่ในมือคุณแล้ว ซึ่งแบบจักรวาลมอบให้คุณ ซึ่งเป็นของขวัญน่ะ ดูสิของขวัญของคุณนะ ของขวัญของคุณที่แน่ๆนะคะ มีสองเรื่องสองอย่างด้วยกัน แต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ขอแบบให้คุณปังๆ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แล้วกันนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันนะคะ ดวงปังแล้วก็ของขวัญชิ้นใหญ่ของคุณไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ส่วนในเรื่องของสุขภาพบำบัดค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งการบำบัด healing เกิดขึ้น ความคิดเป็นเงินเป็นทองจะทำอะไรก็บรรเจิดช่วงนี้นะคะ ฟ้าเปิดทาง ดังนั้นจงกล้าที่จะเปลี่ยนนะคะ เนาะ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ เลิฟๆค่ะ